เมื่อโลกนี้มันสงบเกินไป ROV ก็เลยส่งทีมดีๆมาให้ผม ก็คือจริงๆแล้วคาเฟนี่เป็นคนกด carry มาก่อนแต่โจ๊กเกอร์ก็กดแย่ง แล้วผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตานี้โจ๊กเกอร์อย่างเรื้อน ต้นเกมโจ๊กเกอร์ก็ไปโดน first blood แล้วเพื่อนเราก็ให้คำอวยพร มันบอกจะทำอะไรให้ดูก็คือโยนนั่นแหละครับ เนี่ยเข้าไปหลังป้อมแล้วก็ตาย ตายยังไม่พอยังจะออกของเวทอีก ตานี้ผมค่อนข้างท้อนะครับ ผมแพ้มาเยอะเกินแล้วยังต้องเจอทีมแบบนี้อีก ดูสกอร์กับของที่มันออกสิ แต่ตานี้ผมไม่อยากแพ้ผมโคตรตั้งใจเล่นเลย แต่ดูดิเกมมันส่งอะไรมาให้ผม แล้วดูมันสีอย่างเรื้อนนะทุกคนยืน warp รัวๆไม่ทำอะไรเลย เนี่ยแล้วก็มาพิมพ์แบบอยากโดนด่าโคตรเรื้อนอ่ะ อันนี้เป็นโหมด rank นะครับไม่ใช่โหมดธรรมดา ผมว่าต่อให้โหมดธรรมดามันก็ไม่ควรมาโยนแบบนี้อ่ะดูสิผมตั้งใจเล่นมากเลยเกมเนี้ยมันบอกมันเกรียนที่สุดในเซิร์ฟเกมนี้ผมก็ทำเกมพยายาม kill ศัตรูพยายามทำหลายๆอย่างเท่าที่ทำได้แล้วกันแต่ดูสิ่งที่เขาทำสิให้กำลังใจโดยการ warp หน้าป้อมสุดยอดไปเลยเพื่อน ผมก็พยายามที่จะไม่สนใจเขานะปล่อยเขา warp ไปเขาไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับผมก็พยายามกู้เกมกลับมาอยู่ช็อตนี้ผมทำการเก็บสามฝั่งตรงข้ามได้มาเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแต่เหมือนโจ๊กเกอร์เราจะเป็นโรคชักกระตุกนะครับกดกระตุกกระตุกรัวๆเลย warp อยู่นั่นไม่ทำอะไรเลยครับจริงๆช็อตนี้น่าจะจบได้นะแต่เล่นพลาดไปหน่อยครับอย่างซวย creep หมดก่อนฝั่งตรงข้ามมันเคลียร์ไวหมิงเราเริ่มมีน้ำโหแล้วท้ายก็ชนะไม่ได้ครับแพ้อยู่ดีเฮ้อเซ็งเลยครับเพื่อนๆเคยเจอคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้กันบ้างไหมครับสามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะเราก็นี่ไงเอาเป็นหนึ่ง
สวย สุด
report ครับอย่าไปหาทำตามกันนะครับไปแย่งตำแหน่งคนอื่นแล้วก็มาเลื้อนใส่อีกแล้วดูของที่ออกสิน่ารักมาก